สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วครับกับเพจเรียนเปลี่ยนชีวิตนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านจะได้พบกับคอร์สเรียนที่ชื่อว่าไปต่อไม่ได้ถ้าอภัยไม่เป็น เคยไหมครับที่เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จ แต่ทำไปทำไป ก็ยังไม่สามารถสำเร็จได้ดังใจเคยไหมครับที่คุณอยากมีความสุขแต่ใช้ชีวิตอย่างไรก็สุขไม่สุดสักทีเคยไหมครับที่อยากประสบความสำเร็จในด้านความสัมพันธ์แต่ทำไมความสัมพันธ์ดูเหมือนไม่ก้าวหน้ากลับถอยหลังอยู่ตลอดเวลาเคยไหมครับที่คุณอยากจะให้การงานและเพื่อนร่วมงาน ไปในทิศทางเดียวกันดูเหมือนน่าจะกลมเกลียวกันได้ตั้งนานแล้วแต่ทำไมความสัมพันธ์ในที่ทำงานยังไม่กลมกลืนหรือกลมเกลียวกันสักที เรื่องราวในครอบครัวก็เหมือนกันครับเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือลูกๆหรือปู่ย่าตายายเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ทำไมหลายๆครั้งดูเหมือนทุกคนไม่เข้าใจกัน น่าแปลกไหมครับรักกันขนาดนี้แต่ก็ไม่เข้าใจกันได้ คุณทราบไหมครับว่าเพราะอะไร เคยไหมครับที่เราโกรธตัวเองแล้วไม่ยอม ให้อภัยตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับการโกรธตัวเองและให้อภัยตัวเองไม่ได้ทำให้เราไปต่อไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเมื่อเราตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่า ไม่อยากทำให้มันสุดอ่ะ เราไม่อยากจะให้มันสำเร็จเต็มที่เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่อยากให้ตัวคุณอ่ะได้ดี เพราะอะไร ก็คุณยังโกรธตัวเองอยู่คุณยังให้อภัยตัวเองไม่ได้คนที่ให้อภัยตัวเองไม่ได้คือคนที่ยังไม่สามารถรักตัวเองได้เมื่อเขาไม่สามารถรักตัวเองได้ เขาจะทำดีให้ตัวเองเพื่ออะไร เช่นเดียวกันครับ คุณพ่อคุณแม่คุณ ถ้าคุณมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่รู้สึกว่าท่านเคยทำให้คุณโกรธ แล้วคุณรู้สึกเจ็บ มันฝังอยู่ข้างใน ยังให้อภัยไม่ได้ และคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เคยไหมครับทำงานได้เยอะแต่เก็บเงินไม่ได้ เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ก็กลับล้มเหลวซะเฉยเพราะอะไร ความโกรธพ่อแม่ครับทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องการจะระบายความโกรธ และวิธีง่ายๆฮะที่มนุษย์ระบายความโกรธใช้เงินที่มีให้หมดไป อีกวิธีหนึ่งที่มนุษย์ใช้ทำร้ายตัวเองคือ ทำให้สิ่งที่กำลังดูเหมือนจะสำเร็จล้มเหลวซะหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นอยู่ดีๆก็ให้มันมีอันเป็นไปซะ ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ที่เขาบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดทำงานเป็นเรื่องจริงครับเมื่อคุณไม่ให้อภัยคุณพ่อคุณแม่คุณก็จะมีรูปแบบชีวิตที่โกรธแค้นคุณพ่อคุณแม่ตลอดเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระบายความโกรธแค้นเหล่านั้นออกไปเช่นเดียวกันกับคนที่คุณรัก สามีหรือภรรยา คุณให้อภัยเขาไม่ได้ คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อทุกครั้งที่มองหน้ายังรู้สึกโกรธ ในทุกครั้งที่คุณมองหน้าเขา คุณยังรู้สึกเกลียด ทุกครั้งที่คุณคิดถึงเขา คุณรู้สึก ไม่อยากเห็นหน้าคนคนนี้เลย ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย แม้แต่จะนั่งลงกินข้าวด้วยกัน ยังไม่อยากมองหน้ากันเลย สิ่งเหล่านี้แหละครับ ทำให้ชีวิตเราไปต่อไม่ได้ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับ ที่มีปัญหาแบบนี้ ห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ ยินดีช่วยคุณพาออกจากปัญหา ไม่ว่าปัญหาของคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตของเรา จะจับมือคุณและพาคุณก้าวเดินออกจากปัญหาได้ เพราะเรามีทีมโค้ชมืออาชีพ ทีมครูระเบิด และก็ทีมครูอาสา ที่พร้อมจะสนับสนุน ดูแลคุณแบบ วี ไอ พี เหมือนญาติมิตร และก็ทีมผู้รักการเรียนรู้อีกมากมายนะครับ ที่พร้อมจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บอกก่อนนะครับว่าห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตเป็นห้องเรียนรู้ที่สร้างผลลัพธ์ให้กับคนมาแล้วมากมาย และเป็นห้องเรียนรู้ฟรี แล้วพบกันในห้องเรียนนะครับ ตัดสินใจแล้ว พิมพ์ในคอมเมนต์ว่าสนใจ หรือทักใน inbox ว่าสนใจเรียนนะครับ พบกันครับ เพจเรียนเปลี่ยนชีวิต เพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต